เจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี มอบหมายให้ดร.สมศักดิ์ จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นตัวแทนนำเครื่องสังฆทานมาถวาย พระครูสุตธรรมภาณี 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ที่มาข่าวสารงานพระพุทธศาสนา